อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ผมก็จะมานะรีวิวรองเท้าเช่นเดิมนะครับเนื่องจากห่างหายนะครับจากการซื้อรองเท้าไประยะหนึ่งนะครับและ เพราะว่าพอดีมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเรื่อง สุขภาพร่างกายนะครับเนาะก็เลยตอนนี้เริ่มกลับมานับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็เลย มาซื้อรองเท้านะครับเห็นหลายๆท่านนะครับหรือพี่ๆนักรีวิวนะครับบอกว่า รุ่นนี้นะครับดีนะครับดีมากๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องเหมาะกับคนที่ มี เขาเรียกอะไรนะเหมือนมีความแข็งแรงนะครับในเรื่องของขาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ นะครับก็เลยผมเลยลองมาเทสดูนะครับพอเห็นว่าราคาไม่แรงด้วยนะครับสินค้าก็ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ นี่เลยตามไซส์เลยนะครับ นี่ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็เลย ของเพิ่งมาถึงนะครับก็เลยได้มาแกะผมเปิดเปิดดูนิดหน่อยแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เทสลองใส่หรือว่าลองวงลองวิ่งเลยนะครับเนี่ยกล่องก็มีรอยขาดเล็กน้อยนะนะครับ ตอนนี้ สั่งมาจากแพลตฟอร์มของ Shopee ใช่ไหม ใช่นะครับ ก็มี ถุงเท้านะครับแถมมาให้หนึ่งคู่นะ ถุงเท้าสามหกหนึ่ง นะครับไม่ต้องบอกนะว่า made in อะไรนะ ถุงเท้านะครับสีขาวแล้วก็ ส่วนตัวพระเอกของเรานะ อืม ปึ๊บ โอเคกล่องก็ไม่มีอะไรละ ก็นี่มาเจ้าพี่ของเรานะ นะครับเออ โฟมนุ่มดีเว้ยนะครับนุ่มดีนุ่มดี กดกดแล้วเออนุ่มดีแต่ว่า จากความรู้สึกแรกนะที่สัมผัสนะครับเหมือน ตัวแผ่นคาร์บอนจะใหญ่ เนี่ยออกมาถึงด้านข้างเลย ถึงว่าเขาบอกว่ามันจะ กินเขาเรียกอะไรกินน่องหรือเปล่าเห็นมันบ่นมาที่ผมดูเขาพูดพูดกันนะครับ มาสถานหน่อยนึงอ่ะ เพราะว่าแผ่นคาร์บอนโคตรใหญ่เลยไม่รู้ว่ายาวถึงไหน นะ ส่วน พื้นนะครับพื้น ก็ รูปๆดีก็น่าน่าจะเกาะพื้นได้ดีคือมันต้องไปเทสนั่นแหละอีกรอบนึงนะ มันต้องไปลองใส่ดูนะครับ ว่า เป็นยังไงแต่ว่าเรื่องงานประกอบเออเนียนดีครับเนียนเนียนมากๆเลย นะ สีอ่ะ คือชอบสีนี้ตั้งแต่นั้นเห็นเขาใส่วิ่งกันหลายๆท่านนะ เออสวยดีนะด้านนี้ เออสีมันเป็นเอกลักษณ์ของมันดีนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ ประมาณนี้ คือก็เล็งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะเพราะว่าแต่ยังไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะนะครับก็พยายาม ดูรีวิวครับเขาก็บอกว่าตรงไซส์ตรงไซส์ นะอันนี้ยี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับ แต่ดูเหมือนมันจะยาวไป มันจะยาวหน่อย อืม แต่เรื่องความสูงเนี่ยสูงเลยแหละสูง สูง สูงนะเนี่ย โกงน่าดูอ่ะ <laughs> สูง สูงเลยแหละ อืมต้องลอง ไปเทสดูนะ ครับโดยรวมๆนะครับล่องเอ่อการสกรีนนะครับ หรือว่าการเก็บงงเก็บงานนะครับก็ผมว่ามันทำได้ดีนะ กับรองเท้าราคาเท่านี้ นะ คืออย่างที่ผมบอกนะคนที่ติดตามผมเนี่ยหลายๆท่านนะครับเขาก็รู้ผม รองเท้าผมก็ซื้อไปเรื่อยเปื่อยนะครับนักวิ่งนะ มันคู่ของคู่กันนะครับกับรองเท้า นะครับซื้อเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ รอบนี้ผมลองมาเล่นแบรนด์จีนบ้างครับเพราะว่า หลายๆท่านก็แนะนำว่าคุ้มค่าดีนะครับนะ เดี๋ยวลองดูว่า ใส่แล้วนะครับจะ เหลือเยอะ เหลือน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมผมผมมองดู คร่าวๆนะครับผมว่ามัน ตรงเนี้ยผมมันถึงจะมันมันมันเหมือนมันยาวอ่ะนะ เนี่ยเหมือนมันยาวหน่อยนึงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สไตล์นักวิ่งก็ต้องเหลือสักโป้นึงก็ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปลอง test วิ่งดูเราจะมา รีวิวอีกรอบหนึ่งว่าเอ่อ feeling นะครับในการ นะครับวิ่งเป็นอย่างไรนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับ สามหกหนึ่ง เอฟ เอฟ สอง นะครับ ชื่อเต็มมันอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษาจีนไม่เป็นไรนะรู้แต่ เอฟ เอฟ สอง อ่ะนะครับสามหกหนึ่ง เอฟ เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับขาซิ่งนะครับเขาบอกมานะว่าสำหรับ ขาซิ่งเท่านั้นนะขาซิ่งเท่านั้นนะครับก็ ไปลอง หามา ใช้กันดูนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับซื้อมาลองนะครับนะ นะครับแต่ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เด้อนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะนะครับถ้ามือใหม่ต้องไปเล่นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับนะสำหรับ แบรนด์รองเท้ารุ่นนี้นะนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับสวัสดีนะครับยังไงก็ มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งถ้าหลังจากไปเทสวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ